ติด นี่
สวัสดีครับ สาระน่ารู้วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการวิ่งนะครับ เพราะว่า EP แรกผมจะพามาดูการวิ่งครับเพราะว่าวิ่งเป็นอะไรที่เพื่อสุขภาพก็เกี่ยวกับสาระน่ารู้เหมือนกันครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูการวิ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ มีประโยชน์อย่างยิ่งเลย สาระน่ารู้ของเราวันนี้ก็คือการวิ่งคือเพื่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับไปเลย
น่า ป่า
นี่เราก็กำลังจะวิ่งแล้วนะครับ เพราะว่า
เดิน
เราต้องเดินก่อนเพราะว่าเพื่อการอะไรนะ
วอร์มกล้ามเนื้อวอร์มกล้ามเนื้อ
การจุก ใช่วอร์มคล้ายๆเหมือนเราวอร์มกล้ามเนื้อไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะวิ่งตอนแรกเราก็ต้อง แบบว่าพาการ โยกมือโยกซ้ายโยกขวาอะไรก็ได้ทำให้กล้ามเนื้อมีการขยับตัวนะครับ ก็มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ก็กับ รายการใหม่ของเรากับสาระน่ารู้กับ EP แรกนะครับ วันนี้ผมก็ อย่างที่บอกจะพามาวิ่งนะครับ เพื่อสุขภาพของทุกคน ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะช่วย ปลอดโรคปลอดอะไรปลอดภัยจากโรคนะครับโรคร้ายอะไรก็จะได้ไม่เข้าร่างกายเรา
โรคเอดส์เหรอวะ
<laughs> เราก็ช่วยกันนะครับ ดูแลด้วยนะครับ แต่เราก็วันนี้เราก็ การวิ่งเป็นการที่ทำด้วยตัวเองได้ตลอด คือเราก็
ที่ไหนก็ได้ป่าชิ่ง
ที่ไหนก็ได้ใช่ ในห้องอะไรก็ได้หมดเลย ขอแค่อยู่ตรงไหนที่เราเคลื่อนตัวเคลื่อนที่ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งว่าเราจะได้วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ แต่ผมว่าพวกผมก็วิ่งได้มาเยอะนะ เพราะว่าพวกเราไม่ได้วิ่งมากันนานเลยนะครับ คือไม่ค่อยได้วิ่งกันเลยนะครับ นี่ก็มีคนกำลังปั่นจักรยานมานะครับ นี่ก็ไม่ได้วิ่งก็ผมว่าจะวิ่งได้ ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ว่าจะวิ่งได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับ
จะมาสนุกกันท้ายยิม
นั่นแหละครับ นี่ครับ ก็ดูพี่เขาก็ซิ่งมากเลยครับ ปั่นจักรยานซิ่งอย่างเร็วเลยนะครับ ก็นี่จะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับ เป็นป่าที่ ดิบชื้นครับ
ดิบชื้น
<laughs> นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นครับ พระอาทิตย์สวยมากเลยนะครับ
จานกุ้ง
นี่ก็จะเป็นยังโอมครับ
โอ้พี่โอ
นี่ครับจะพามาวิ่งกันครับ
ซึ่งยังไม่ได้วิ่งสักรอบเลย
เราก็ต้องเดินก่อนนะครับ ก่อนจะวิ่งเราก็ต้องเดินวอร์มร่างกายไปก่อนครับ
เดินเหนื่อยเหงื่อออกกลับ
ใช่ ใช่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ดีที่สุดเลยนะครับ
ลมเย็น
ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับ กับ สาระน่ารู้คือการวิ่งเพื่อดูแลสุขภาพของตัวคุณเองนะครับ <laughs>
อยู่ซื่อกับหัวหล่อว่ะมึงตายแล้วดิ
เออ
เขาอยู่ว่าสูบซ่าเว้ย
เลย พวกผมจะไม่สูบนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เออ
เพราะเรา จะไม่ชอบสูบ
เสพอย่างเดียว
ชอบกินอย่างเดียว
ไม่สูบ ไม่สูบเลยเสพ
<laughs> นะครับไม่สูบนะครับไม่สูบเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
อ้าว เด็กๆไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง
ใช่ครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวพร้อมยังเดี๋ยวเราจะวิ่งแล้วนะครับ
ต่อให้ก่อน
<laughs> พร้อมยัง
เขากลับบ้านกันหมดแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้พวกผมก็จะวิ่งแล้วนะครับ
เราวิ่งกลับบ้าน
พวกผมเดินได้ประมาณ3รอบแล้ว3รอบป่ะ
3 รอบ
ใช่เราก็จะเดินวอร์มร่างกายได้ประมาณ3รอบแล้วนะครับ
ไม่ทำอะไรเดินแล้วเหนื่อยกลับ
<laughs> แค่เดินเหงื่อก็ออกเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยได้วิ่งมานานมากนะครับเดี๋ยว ร่างกายต้องมีการปรับตัวหน่อยนะครับ เจอเพื่อนใหม่ในการวิ่งวันนี้นะครับ
เพื่อนใหม่ แต่
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ถึงเราไม่วิ่งแต่เราแค่เดินก็สุขภาพเราก็จะดีขึ้นแล้วใช่ปะ
เออมันก็ดีไง
ใช่ปะเราก็ไม่ต้องวิ่งก็ได้ขอแค่ร่างกายเรามีการขยับเคลื่อนตัวจะได้มีการ ออกกำลังกายเหงื่อออกบ้างก็จะทำให้สุขภาพของทุกคนดีนะครับ
ไม่ใช่หรอกกูขี้เกียจ
<laughs> ถ้าคนที่คนไม่อยากขยับตัวคือคนพวกคนขี้เกียจนี่เองนะครับ
อย่างผมเนี่ย
ใช่นะครับผมก็ ตอนนี้เราก็จะเริ่ม ดูแลร่างกายกันหน่อยนะครับเพื่อสุขภาพ
ไม่ไหวแล้วอ้วนแล้ว
ที่ดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
รีวิวใบมะขามไปดิน่าต้มใส่ปลามากเลย
นะครับ นี่นะครับ
บ้างไหม มีอะไรฝากถึงไอ้เท่ไหม
ก็ตามจริงพวกเราจะมา3คนนะครับวันนี้ก็มา2คนพอดีเพื่อนผมไม่ว่างครับพอดี ไปหาแฟน
ไปออกกำลังกาย <laughs> ออกกำลังกายเอว
<laughs> ไปออกกำลังกายเอวนะครับก็เลยไม่อยู่ก็เลยวันนี้พวกผมก็มา3คนนี่เองนะครับโอ้โหก็มากันแค่3คน
สอง
เฮ้ย บ้าบอ
มาสองดิ
2คน
เออ
2คนนะครับ
เราเข้าพวดแล้ว
รออะไรครับ ก็ตอนนี้คนเริ่มหมด
หายแล้วครับเพราะว่าอากาศเริ่มร้อน
หายแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เกือบ6 โมงแล้วนะครับตอนนี้เวลาก็
พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว
พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะครับดูทุกคน
ตะวันลับตาท้องฟ้าสว่างสีดำ
ก็พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วเพราะตอนนี้ล
นี่พี่ถ่ายใบไม้ให้เขาดูหน่อยลมไม่โคตรโกก
มดีมากเลยใบไม้ก็ดีมากดูครับ
อันนั้นแล้วก็
บรรยากาศ
นี่เดี๋ยวกูสร้างบรรยากาศให้ ดู
นี่ครับสร้างบรรยากาศ
ใบไม้ปลิว
ก
โอ้ย็
ผมก็พามาดูแบบว่าสนุกสนานขำๆเฮีย ก็ เยอะพามาดูวิวหน่อยวิวก็ไม่สวยหรอกนะแต่ผมชอบลมลมมันก็ดีนะ ลมกบดีลมมัน
ไม่เหมือนอยู่ที่ห้องเรา
ใช่เพราะมันอยู่ที่ห้องมันอับมากห้องผมก็ อยู่ที่ห้องก็บรรยากาศก็ได้แค่ห้องแต่อยู่มานี่เราก็ได้บรรยากาศเชิง มีป่าดงพงไพรนะครับ <laughs> ป่าดงพงไพรนี่เองนะครับ พร้อมยังจะวิ่งยัง
เฮ้ย
เฮ้ย วันนี้เอากี่รอบ
ไว้รอบนึงก็พอแล้วเอาอะไรเยอะ รอบเดียวพอแล้วรอบเดียว
นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเราได้ประมาณกี่รอบนะครับเพราะว่า ต้องปรับตัวปรับกับร่างกายเรายังไม่ค่อยได้วิ่งมานานนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับ วิ่งแล้วนะโอ้โหดูการวิ่ง
ไปกลับบ้านเหนื่อยแล้ว
โอ้โห วิ่งแล้ว
กลับบ้านเหนื่อยแล้ว นี่มันต้องให้กูถ่ายมึงอยู่วะ
ก็ได้วิ่งไปบางแล้วนะโคตรเหนื่อยเลย
ครึ่งรอบใช่ไหม
โอ้ ก็ผมก็จะมาพูด อะไร ขำๆให้ทุกคนได้ฟังกันบ้างครับก่อนการวิ่ง มันจะได้ผ่อนคลาย เหนื่อยมาก โอ้โห เหนื่อยมาก
อยู่ มันเร็วเกินไอ้อู๊ด
โคตรเหนื่อยเลย
มันเร็วเกินมึงยังไปมาราธอนเลย เอาธรรมดาเลย
เราไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยคือ สั่นล้วนๆเลย ระบบสั่นมือสั่นเลยผมถือด้วยมือนะใช้กล้องมือถือ โอ้ เหนื่อยมาก ได้กี่รอบแล้ว
เฮ้ย รอบหนึ่งมั้ง
รออะไร
ประมาณรอบหนึ่งเนี่ย
ก็ประมาณรอบหนึ่ง
มันไม่เต็มรอบอ่ะตัดหยุด แป๊บเดียวตัด
ก็ไม่เป็นไรมากเพราะว่าถือว่าเราได้มาวิ่งนะก็ยังดีที่เราได้มาวิ่ง
ออกตัว
ให้เหงื่อมันออกบ้างให้เหงื่อมัน คลายออกบ้างนะครับก็
การทำงานของเรามันเผาผลาญไม่พอหรอก
ใช่ถือว่ายังดีที่เราได้ออกมาวิ่งครับ
เผาผลาญเล็กๆน้อย
ก็ยังดีนะครับ
ก็ดีกว่านอนง่อยเนาะ
รออะไร ก็ดีกว่าที่เราอยู่เฉยๆนะครับก็ เพื่อสุขภาพเราต้อง สู้
อย่าดราม่านะว่าไม่ใส่แมส ใส่แมสแล้ว
ใครจะใส่แมสวิ่งก็ตายนะครับ
มึงฆ่าตัวตายเหรอ
รออะไร
ถ้าใส่แมสเหรอ
ก็ตอนนี้เราก็วิ่ง
ได้กี่รอบแล้วนะสรุป
ได้ประมาณหลายรอบอยู่ ผมบอกเลยได้ประมาณ ไม่ประมาณ3รอบนะครับเพราะว่าเราเดินก็เปาไป 4-5 รอบแล้วเพราะ เราเดินวอร์มก่อนก็ถือว่าดี แต่ตอนนี้ผมเหนื่อยมาก คือผมเหนื่อยที่สุดเลยนะครับ โหคือว่าผมไม่ได้วิ่งนานร้อนเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆนะครับ แต่ขอไม่ได้เหงื่อ
ไม่ ได้วิ่งกี่ปีแล้วเลย ไม่ได้วิ่งไปกี่ปีแล้วเลย
ฮะ โอ้โห นานหลายปีนะครับก็ไม่ค่อยได้วิ่งมากเลย ก็ดีครับได้เหงื่อออกนิดนึงก็ถือว่ายังดี ถือว่าเราได้เดินแค่เราได้เดินให้เหงื่อมันออกก็คือว่าดีนะครับ ก็ดีแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ก็
ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ฝากช่องด้วยนะครับสาระน่ารู้นะครับกับ ผมอู๊ดนะครับสาระน่ารู้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ EP แรกนะครับ
ฝากกดไลค์กด
ฝากกดไลค์นะครับ
สับหัวจีไข่